ในโลกปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยียานยนต์มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา วิศวกรยานยนต์จำเป็นจะต้องมีความรู้ในหลากหลายศาสตร์ รู้เท่าทันเทคโนโลยี และมีทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานในอนาคต หลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์และระบบอัตโนมัตินะคะ เป็นหลักสูตรที่เราตั้งใจพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศไทยของเรานะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการออกแบบหลักสูตรร่วมกับภาคอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อที่จะให้หลักสูตรของเราเนี่ยผลิตบุคลากรที่ตอบโจทย์ แล้วก็สามารถมีความรู้ความสามารถตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรมค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังเน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตนะคะ จากเดิมเนี่ยหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์ส่วนใหญ่จะเน้นพัฒนาด้านเครื่องยนต์กลไก แต่ปัจจุบันเนี่ยนักศึกษาจะต้องมีความเข้าใจทั้งทางด้านไฟฟ้า การเขียนโปรแกรมและระบบ control ต่างๆ เนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยเทรนด์การพัฒนาทางด้านยานยนต์เนี่ยก็จะเน้นไปในการควบคุมยานยนต์โดยใช้ระบบอัตโนมัติ รวมถึงมีการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการผลิตสมัยใหม่นะคะ อย่างเช่นการประยุกต์ใช้แขนกล robot เข้ามาช่วยในการผลิตแบบอัตโนมัตินะคะ และเนื่องจากว่าเรามีการศึกษาในหลากหลายศาสตร์นี้ก็จะทำให้บัณฑิตเนี่ยสามารถจบไปทำงานได้ในหลากหลายสาขา ยกตัวอย่างเช่น คนที่สนใจทางด้านออกแบบ ก็สามารถที่จะไปออกแบบโครงสร้าง ออกแบบระบบส่งกำลังต่างๆของรถยนต์ได้นะคะ ผู้ที่สนใจทางด้านซอฟต์แวร์ ก็สามารถที่จะไปทำเกี่ยวกับระบบควบคุมต่างๆนะคะ หรือถ้าเราสนใจเกี่ยวกับพวกกระบวนการผลิตก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตแบบอัตโนมัติไปใช้ในการทำงานในอนาคตได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลักสูตรนี้เราเปิดสอนกันที่ศูนย์พัทยา ในเขตพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในแผนการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศเราทำให้ง่ายต่อการทำความร่วมมือกับอุตสาหกรรม รวมทั้งทางด้านการศึกษาหรือว่าทางด้านการทำวิจัยต่อยอดในอนาคตนะคะ เพื่อให้เราสามารถผลิตบุคลากรเพื่อช่วยในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศเราในอนาคตค่ะ